เอานะฮะคลิปโอ้โห เบรกรุนแรงแท้ ไม่เฉียดนิดเดียวเอง ไม่เฉียดนิดเดียวเองครับ โอ้เช่าเขานั่นเองไม่ใช่ เอา ไม่ครั้งนี้ก็เบียดตู้เขา รถมันแรงนะป๋ามันเบาไม่ค่อยได้รถอันนี้ปล่อยคาร์ดที่พงด้องด้องด้องเลย โอ้ฟุดเวียด โอ้ย นิดเดียว โอ้ โอเคครับ ข้างหลังมาดูตรงที่จอด ต้องใช้อินฟราเรดโอ้โหกองเอเล่เลยรถ อยู่นี่ หนน10 ล้อคันหนึ่ง พื้นที่เช่ายากอยู่
เกียร์ถอยเข้าไม่ได้เลยเหรอพี่
มันค้าง
อธิบาย
ไอ แบบว่าฝามัน ยังไงเราเวลาเราเข้าแรงแล้วมันเลยอ่ะไอ้น็อต4 ตัวข้างบนนะครับ เราต้องเปิดแล้วก็เอาเข้าใหม่อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเอากุญแจมาเปิดให้ดู
อ๋อพี่จะเปิดคือเราต้องการถอยเข้าตรงเนี้ย
อ๋อ ได้เดี๋ยวเดินหน้าไปแล้วก็ค่อยถอย
ได้ใช่ไหมพี่งั้นให้เขาเดินหน้าเข้ามาก่อนพี่หักหัวขึ้นตรงนี้เลยนะ
ถอยเข้านี่
พี่ระวัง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 ขอบระวังขอบ
มาทางนี้ห่าง ถอยมาถอยมาเดี๋ยวนี้ ถอยเลยพี่ หักไปเลยหักขวาไปเลย
หักขวาหมดหักขวาหมด
ขวาขวา ตรงมาตรงมา ตรง ใส่เกียร์ถอยไม่ได้ มันเพิ่งมาเป็นนี่นะ ตรงมาตรงมาตรงตรง
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ขวาขวา ขวาไปขวาไป อ่ะพอแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถลงเลย
พอแล้วพอแล้วพอกันพอกัน ยกดำเลย ยกดำ
อันนี้เป็นดัมเหรอพี่
ฮะ
ดัมเหรอ
เป็นดำ
เป็นดัมใช่ไหมพี่
ใช่
เรเดียนด้วย เรเดียนหรือยางไหนเรเดียน
ฮะ
มันยกบ่ขึ้นมันค่าเกียร์อยู่มันยกบ่ขึ้น
จอดนี้ก็ได้มั้งหรือไง
ผมออกไม่ได้เช้าผมต้องไปสุวรรณภูมิครับ
อืม
ออกสุวรรณภูมิเช้าครับ
เดี๋ยวไปเอากุญแจ
มีผมไปคันเดียวครับ นอกนั้นวิ่งย้ายสาย8 โมงครับ ผ้าใบคุมไม่ได้ครับผ้าใบคุมได้แค่ครึ่งคันเองครับ
เดี๋ยวมาทำเกียร์กันครับโอ้ปวดสมอง กับเกียร์รถ มาเป็นนะขี่มาแต่อุบลไม่เป็นมาเป็น มานี่ หรือว่า ขับเข้ามานี่นะครับ อ๋อได้ครับ อ่ะก็ เดี๋ยวทำเกียร์ก่อนครับเดี๋ยว ดำยกไม่ได้อีก
เอ้ามือที่ไหนล่ะ